โครงการเพื่อการออกแบบและก่อสร้างระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน และระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทย โมดูล A3 พื้นที่เก็บกักน้ำหลากชั่วคราว หรือแก้มลิง หัวข้อในการนำเสนอได้แก่ 1. ความสำคัญของการก่อสร้างโครงการ 2. โครงการทำอะไรและประโยชน์ของโครงการ 3. การดำเนินการของโครงการเป็นอย่างไร ความสำคัญของโครงการ ความถี่และขนาดของอุทกภัยนั้น นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ถึงเวลาแล้วที่พวกเราควรจะริเริ่มแผนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและการป้องกันอุทกภัยเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนของธรรมชาติ ในปีพุทธศักราช 2554 เกิดเหตุมหาอุทกภัยครั้งร้ายแรง สร้างความสูญเสียแก่ประเทศชาติ มูลค่ารวมกว่า 1.4 ล้านล้านบาท สาเหตุสำคัญของมหาอุทกภัยปีพุทธศักราช 2554 เกิดจากอัตราการไหลสูงสุดของแม่น้ำเกินกว่าที่แม่น้ำจะสามารถรับได้ มาตรการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่ช่วยชะลอน้ำหลาก คือการเก็บกักน้ำหลากเพิ่มเติมแบบชั่วคราว ในบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำเหนือของจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อลดอัตราการไหลสูงสุดในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลเข้าสู่พื้นที่ภาคกลาง โครงการทำอะไรและมีประโยชน์อย่างไร วัตถุประสงค์ของโครงการคือการพัฒนาพื้นที่แก้มลิง ความจุเก็บกักประมาณ 3,221 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยจะทำการศึกษาออกแบบและก่อสร้าง โครงสร้างต่างๆ การก่อสร้างประตูระบายน้ำ มีการปรับปรุงคันกั้นน้ำ รวมถึงการขุดลอกคลองเพื่อปรับปรุงจุดเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำสายหลักและพื้นที่เกษตรกรรม โดยจะใช้ไร่นาและพื้นที่ลุ่มต่ำตามธรรมชาติเหนือจังหวัดนครสวรรค์เป็นพื้นที่โครงการ ภายใต้งบประมาณไม่เกิน 9,863 ล้านบาท และก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเวลา 5 ปี หน้าที่ของแก้มลิงคือการเก็บกักน้ำหลากจากลำน้ำสาขาและแม่น้ำสายหลัก เพื่อลดระดับน้ำบริเวณพื้นที่ท้ายน้ำ การดำเนินงานจะแสดงให้เห็นเป็น 3 ขั้นตอนตามรูปภาพที่แสดงทางขวามือดังนี้ ขั้นแรก แสดงสถานการณ์ก่อนการเกิดอุทกภัย เมื่อเกิดอุทกภัย โครงสร้างรับน้ำจะรับน้ำเข้ามาเก็บชั่วคราวไว้ในพื้นที่แก้มลิง หลังจากนั้นจึงค่อยระบายออกเมื่อสถานการณ์ดีขึ้น โดยหลังจากระบายออก ระดับน้ำที่เหลือยังคงมีระดับที่เหมาะสมสำหรับการทำเกษตรกรรมในพื้นที่แก้มลิงต่อไปในฤดูแล้ง โครงการจะประกอบด้วยการก่อสร้างประตูระบายน้ำ ติดตั้งสถานีสูบน้ำ และปรับปรุงคลองและคันกั้นน้ำให้มีสภาพเหมาะสม พื้นที่ของโครงการ โครงการมีพื้นที่รวมทั้งสิ้น 1,941 ตารางกิโลเมตร สามารถเก็บน้ำได้ประมาณ 3,221 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยแบ่งพื้นที่โครงการออกเป็น 37 พื้นที่ย่อยใน 4 พื้นที่หลักคือ พื้นที่ N1 คือพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน พื้นที่ N2 คือพื้นที่ระหว่างแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน พื้นที่ N3 คือพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำยม และพื้นที่ N4 คือพื้นที่เหนือบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้จังหวัดนครสวรรค์ ในการดำเนินการของโครงการจะมีการประสานงานร่วมกับระบบคาดการเตือนภัยน้ำท่วม การออกแบบจะต้องให้ระดับน้ำเก็บกักต่ำกว่าระดับพื้นดินบริเวณที่อยู่อาศัย รวมถึงมีระยะเวลาในการเก็บกักไม่นานเกินไป ซึ่งจะช่วยลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินจากอุทกภัยได้ นอกจากนี้จะมีการส่งเสริมปรับแผนการปลูกพืชให้มีความเหมาะสม เพื่อให้มีการเก็บเกี่ยวก่อนฤดูน้ำหลากมาถึง การก่อสร้างโครงการจะช่วยลดผลการเกิดอุทกภัยบริเวณพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำยมและน่าน และลดความเสียหายบริเวณพื้นที่ท้ายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา การปรับปรุงคลองและประตูระบายน้ำจะช่วยเพิ่มความสามารถในการระบายน้ำของพื้นที่เกษตรในพื้นที่แก้มลิง ซึ่งจะช่วยส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตรให้ดีขึ้นอีกด้วย การดำเนินโครงการต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง โครงการจะต้องดำเนินตามขั้นตอนหลัก 3 ขั้นตอนคือ การสำรวจและการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ การออกแบบรายละเอียดโครงการ และการก่อสร้าง ซึ่งการดำเนินการจะต้องเป็นไปตามลำดับ ขั้นตอนการบริหารโครงการแบ่งเป็น ช่วงก่อนดำเนินการก่อสร้าง ช่วงระหว่างดำเนินการก่อสร้าง และช่วงการบำรุงรักษา ซึ่งจะมีงานต่างในรายละเอียดที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วง เพื่อให้งานโครงการมีความสำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์โครงการ ประชาชนมีส่วนร่วมและได้รับประโยชน์ มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด การดำเนินการของโครงการจะเสร็จสิ้นภายในระยะเวลา 5 ปี โดยการสำรวจและการศึกษาความเหมาะสมใช้เวลาประมาณ 1 ปี การออกแบบรายละเอียดรวมระยะเวลา 10 เดือน และการก่อสร้างใช้เวลาไม่เกิน 4 ปี การทำงานร่วมกันกับประชาชนในพื้นที่ ถือได้ว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในการดำเนินโครงการให้ประสบความสำเร็จ โดยมุ่งเน้นการปรับปรุงเศรษฐกิจในท้องถิ่นจากการจ้างงานประชาชนในพื้นที่โครงการ รวมถึงประสานงานกับบริษัทในท้องถิ่นระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งจะช่วยให้มีการบริหารจัดการร่วมกัน เพื่อนำไปสู่ผลสำเร็จของโครงการ